สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมทุกมาตรานะคะ วันนี้ สอง มีนาคม ประกันสังคมมีการโอนเงินเข้าให้แล้วนะคะ ห้าพัน บาทสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตราที่ประกอบอาชีพกลางคืนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลย รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับพี่น้องกลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตรา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ ที่อยู่ในกลุ่มอาชีพกลางคืน ซึ่งทางประกันสังคมจะมีการโอนเงินเยียวยาให้ ห้าพัน บาทเพิ่มเติม เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ สำหรับกลุ่มกลางคืนเท่านั้น และจะมีการโอนให้ในรอบล่าสุดก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ สอง มีนาคมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปกดเงินสดดู สามารถไปกดดูได้เลยนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันแต่ทางประกันสังคมเข้าให้แล้วแน่นอนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมานะคะ บางคนถามเข้ามาว่ายังไม่ได้เลยไม่มีการแจ้งเตือนตรงนี้บางธนาคารเขาไม่แจ้งเตือน แต่เราสามารถนำ Book Bank ของเราหรือ เอ ที เอ็ม ลองไปกดดูที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะคะ จะมีการโอนเงินเข้าให้แน่นอนสำหรับผู้ที่ขึ้นสิทธิ์ได้รับเป็นสีเขียวและแจ้งว่ามีการโอนในวันที่ สอง มีนาคมนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบนี้ยังไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าทางประกันสังคมจะมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับกลุ่มกลางคืน ห้าพัน บาทเป็นเวลา หนึ่ง เดือนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็คาดว่ารอบต่อไปก็น่าจะเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าคนที่จะได้รับเงินในช่วงนี้เนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มกลางคืนที่ทำการสมัครแล้วก็ลงทะเบียนไว้ ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม แล้วก็ให้ทางสมาคมหรือสมาพันธ์รับรองภายใน ยี่สิบแปด มกราคมเท่านั้นนะคะ ใครที่สมัครหลัง สิบสี่ มกราคมตรงนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับกลุ่มกลางคืน ถึงแม้ว่าเราจะทำงานกลางคืนจริงก็ตามนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขคือจะต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จก่อน สิบสี่ มกราแล้วก็จะต้องมีการให้สมาคมกับสมาพันธ์รับรองด้วย ส่วนใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วในรอบก่อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ให้สอบถามไปที่ประกันสังคมได้เลย หรือนำ statement ไปให้ทางประกันสังคมเขาดูว่าเรายังไม่ได้รับการโอนเงินเข้านะคะ เพราะว่าหลายๆคนในรอบที่ผ่านๆมาที่ทางประกันสังคมโอนเข้าให้ก็มีอยู่เยอะมากๆที่ทางประกันสังคมโอนเงินไม่สำเร็จอาจจะเพราะว่า ชื่อสกุลไม่ตรงกันบัญชีมีปัญหาหรือว่าทำการผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับพี่น้องผู้ประกันตนทุกมาตราที่อยู่ในกลุ่มอาชีพกลางคืนก็คือวันนี้ สอง มีนาคมมีการโอนเงินเข้าให้ ห้าพัน บาทแน่นอน แต่ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะคะ ยังมีรอบต่อๆไปอีกซึ่งเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ ว่ารอบต่อไปจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ